คุณตำรวจจะทำการไขคดียังไง เมื่อรู้ตัวว่าเพื่อนสนิทเนี่ยที่ตัวเองเอาเรื่องคดีฆาตกรรมเนี่ยไปปรึกษาอยู่บ่อยๆ กลับกลายเป็นว่าเป็นเพื่อนสนิทของผู้สมรู้ร่วมคิดที่ช่วยตัวคนร้ายตัวจริงเนี่ยปกปิดคดีซ่อนตายนี่อีกนะ ซึ่งความเข้มข้นของ อี พี นี้จะเป็นยังไงเนี่ยเรามาติดตามกันได้ในกลลวงซ่อนตาย อี พี สอง ส่วนทางฝั่งตำรวจเองนะคะก็ยังไม่ลดละการตามหาแล้วก็ระบุตัวตนคนร้ายเพิ่มเติมนะคะซึ่งตอนนี้นะคะดูเหมือนกับว่าจะมีข้อมูลนะคะเพิ่มเติมอัปเดตอันหนึ่งค่ะนั่นก็คือ ในวันที่ช่วงเกิดเหตุนะคะมีคนเห็นชายผู้ต้องสงสัยแต่งตัวตามแบบชุดที่ถูกเผาอยู่เลยนะคะได้เดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ที่สถานีรถไฟค่ะซึ่งมีคนเห็นว่าชายคนนี้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะนอกจากเดินวนไปวนมาค่ะพอเห็นความไม่ชอบมาพากลนี้คนในละแวกนั้นเนี่ยก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะซึ่ง ตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยพอได้ข้อมูลนี้ปุ๊บนะก็เอาจิ๊กซอว์ที่มีค่ะมาปฏิปต่อกับเรื่องราวที่ตัวเองเนี่ยได้เก็บข้อมูลมาได้มันก็ยังไม่ไม่เอ๊ะอะเนาะว่าเออสรุปคนร้ายคือใครค่ะ ตัวของคุณตำรวจเองนะคะหรือว่าคุณคาซานางินะที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการสืบสวนคดีนี้ก็กลับมาหาคุณยุกาวะอีกครั้งนั่นก็คือเพื่อนสนิทนั่นเอง โดยคุณยุกาวะเนี่ยก็ได้ยินนะคะแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดพร้อมกับให้ความเห็นว่า ผมว่าผู้ชายเนี่ยที่ตำที่เขามีการแจ้งความอยู่ที่สถานีตำรวจอันนั้นนะครับน่าจะเป็นคนละคนกันกับคนก่อเหตุหรือเปล่านะเพราะว่าเท่าที่ฟังคุณเล่ามาเนี่ยมันยังไม่ค่อยปฏิปต่อสักเท่าไหร่ แล้ว ผมเนี่ยก็ขอตั้งข้อสังเกตนะครับว่าร่างของศพเนี่ยที่ถูกทำลายเฉพาะใบหน้าเนี่ยดูเหมือนคนร้ายเนี่ยจงใจจะใช้ค้อนทุบแล้วก็จากที่คุณเนี่ยสงสัยว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นอดีตภรรยาหรือว่ายาสึโกะหญิงที่ขายข้าวกล่องอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน มันดูเป็นไปไม่ได้สักเท่าไหร่ผมไม่คิดว่าผู้หญิงที่ตัวเล็กๆแบบนั้นเนี่ยจะลงมือทำร้ายผู้ชายร่างใหญ่ได้ คุซานางินะคะคุณตำรวจเนี่ยก็เลยได้เล่าสมมุติฐานที่ตัวเองเนี่ยคาดการไว้คร่าวๆให้กับยุกาวะฟังค่ะเอ่อคุซานางิเนี่ยบอกว่าอืมคือผมว่านะคุณเรื่องนี้อันนี้คือที่ผมคิดนะผมคิดว่ายาสึโกะจังเนี่ยหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกจากร้านข้าวปั้นเนี่ยประมาณหกโมงกว่าหลังจากนั้นเดินตรงไปที่สถานีฮามาโจแล้วก็ขึ้นรถไฟใต้ดินไปยี่สิบนาทีไปถึงสถานีชิโนซากิซึ่งมันก็เป็นสถานีที่เจอชายผู้ต้องสงสัยเดินวนเวียนอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะหลังจากนั้นเองเนี่ยก็เรียกแท็กซี่จากสถานีนะไปยังสถานที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุนั่นก็คือริมแม่น้ำคิวเอโดงาวะแล้วก็น่าจะกลับออกจากที่นั่นเนี่ยระยะเวลาการเดินทางจากที่ทำงานมาจนถึงที่เกิดเหตุเนี่ยน่าจะไปถึง